สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ Anchana ซื้อขายที่ดินนะคะ วันนี้เราพาไปดูสวนทุเรียนแปลง สิบสาม ไร่ที่อำเภอวังจันทร์กันนะคะ สิบสาม ไร่ที่อำเภอวังจันทร์นะคะ ในพื้นที่มีต้นทุเรียน สอง ปีนะคะ สองร้อยแปดสิบ ต้น อย่างที่เห็นนะคะ ปลูกเป็นแถวเรียงกันอย่างสวยงามต้นสม่ำเสมอกันนะคะ แล้วก็มีต้น ยี่สิบ ปีนะคะ ที่เห็นนี้ สี่สิบ ต้น ยี่สิบ ปี ตรงนี้จำนวน สี่สิบ ต้นนะคะ ที่ให้ผลผลิตแล้ว ต่อต้นก็ประมาณ สอง สองร้อยนะคะ สองร้อย กิโล อันนี้คือพื้นที่ทุเรียน สอง ปีนะคะ สองร้อยแปดสิบ ต้น พื้นที่เป็นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อันนี้จะไล่จากข้างหลังไปข้างหน้า ต้นสองปีนะคะ อีกสองปีจะสวยงามมาก แต่ถ้าเราอีกสองปีจะไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ ราคาไร่ละ แปดแสน อันนี้คือตอนนี้ อายุทุเรียนสามปี เดี๋ยวนี้ต้นโตมากนะคะ เราเลี้ยงอีกปีเดียวต้นจะเป็นพุ่มสวยงามมาก ด้านนี้เป็นถนนที่เราเข้ามานะคะ การเดินทางก็จากเส้นบ้านบึงแกลงนะคะ สามสี่สี่เข้ามาเพียงประมาณ สาม กิโลเท่านั้นเอง แล้วก็ลงจากคอนกรีตมา สองร้อย เมตรนะคะ ไอลงจากถนนลาดยางมา สองร้อย เมตร อันนี้นะคะ อันนี้มองกลับด้านไป ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถนนสองด้านนะคะ เป็นถนนดินแดงที่ลงจากลาดยางมาเพียง สองร้อย เมตร อันนี้คือต้นสองปี มองใกล้ๆต้นใหญ่อยู่นะคะ เราเอามาดูแลเพียงแค่อีกสองปีก็ออกลูกแล้วนะคะ ส่วน สี่สิบ ต้นที่ให้ผลผลิตแล้วตรงนั้นเราก็พออยู่ได้ มีเป็นค่าดูแลค่าใส่ค่าปุ๋ยค่ายาของแปลงเล็กนะคะ เราก็มีรายได้แล้วอันนี้การลงทุนน้อยมาก เพียงไร่ละ แปดแสน เท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ห้า นะคะ